ตอนการใช้น้ำยานะครับ ตัวพ่นฟอกอากาศนะครับ น้ำยา1ขวดจะใช้ได้ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับ ครับอันดับแรกก็คือจะสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็เปิดแอร์ อยู่ที่ประมาณเบอร์2หรือเบอร์3นะครับลมแอร์ แล้วก็ใส่น้ำยาประมาณนี้ครับ นี่ครับ การพ่นนะครับ ให้มันเป็นละออง โดยที่ไม่เน้นที่พวงมาลัยหรือว่าเบาะนะครับ ให้มันเป็นอากาศ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เข้าไปในรถนะครับ ฉีดใส่ผ้ายิ่งดีครับ ได้หอมนาน แต่จะไม่เน้นพวงมาลัยนะครับ ก็ปิดประตูไว้ให้แอร์ ทำการหมุนตัว น้ำยาเข้าไปอยู่ในตัวกรองอากาศแอร์นะครับ น้ำยาจะเข้าไปล้างแล้วก็ เป็นโอโซนครับเหมือนคล้ายๆอบโอโซนนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วค่อยส่งลูกค้าครับ ไป5 นาทีนะครับ ห้องโดยสารนะครับ จะมีกลิ่นหอมจากการฟอกอากาศนะครับ เนี่ย หอมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีคราบตามพวงมาลัยหรือตามเบาะก็เอาผ้าเช็ดปกติได้เลยครับ ครับการพ่นฟอกเสร็จแล้วครับโอเคครับขอบคุณครับผม